เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่องราว ประวัติของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล พระอริยสงฆ์ที่หาได้ยากยิ่งองค์หนึ่ง ข้อมูลจากเรื่องเล่าพระธุดงค์ โดยกองบรรณาธิการนิตยสารซีเคร็ต มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นผู้มีอุปนิสัยเยือกเย็น พูดน้อย สงบอยู่เป็นนิจ มีจิตใจใฝ่ในความวิเวกมาก ท่านถือกำเนิด ณ บ้านปราสาท ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ อุปสมบทณวัดจุมพลสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เมื่อพุทธศักราช 2453 เมื่อแรกบวช หลวงปู่ได้ภาคเพียรศึกษาการปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด ทว่าผลการปฏิบัติ กลับไม่มีความคืบหน้า จนล่วงเข้าพรรษาที่6หลวงปู่จึงหันมาศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรีเป็นรุ่นแรก เป็นโชคดีที่ในพรรษาต่อๆมา หลวงปู่ได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อได้ฟังธรรมเพียงครั้งเดียวจากพระอาจารย์มั่น ท่านจึงตัดสินใจเลิกศึกษาพระปริยัติ แล้วออกธุดงค์ตามพระอาจารย์มั่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ดูลย์ จึงถือเป็นศิษย์ในสมัยแรกของพระอาจารย์มั่น ในภายหลัง เมื่อเจ้าคณะมณฑลนครราชสีมา ขอให้หลวงปู่กลับจังหวัดสุรินทร์ เพื่อบูรณะวัดบูรพาราม หลวงปู่จึงจำต้องงดกิจธุดงค์ และเริ่มงานบูรณะตามที่ได้รับมอบหมาย แม้กระนั้น ท่านก็ยังคงบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นปกติไม่ขาดสาย ไม่เคยขาดตกบกพร่อง กลางคืนจะพักผ่อนเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ยังมีความเป็นอยู่ง่าย เมื่อขาดไม่ดิ้นรนแสวงหา เมื่อมีไม่สั่งสม นิยมการทำตัวง่ายๆสบายๆ ไม่มีพิธีรีตอง ทั้งยังฉันมื้อเดียวตลอดมา ด้วยเหตุนี้ จึงยอมรับจากสาธุชนทั้งหลายว่า เป็นพระอริยสงฆ์ที่หาได้ยากยิ่งองค์หนึ่ง หลวงปู่ดูลย์มรณภาพ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2526 ที่วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ สิริรวมอายุ 96 ปีเศษ นับพรรษาได้ 73 พรรษา คติธรรมหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ของดีต้องภาวนาเอาเองจึงจะได้ เมื่อภาวนาแล้วใจก็สงบ กายวาจาก็สงบ ด้วยกายก็ดี วาจาใจก็ดี เราก็อยู่ดีมีสุขเท่านั้นเอง สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370